ในที่สุดผมก็เจอสักทีนะครับ กับ Camry สองจุดห้าจี Premium ที่เป็นเบนซินล้วนปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตร แล้วเป็น Minor Change ประวัติศูนย์ทุกระยะ ตัวรถสีเดิมทั้งคัน สี Metal Steam Metallic สีนี้จะเป็นสีบ่งบอกว่าคุณกำลังขับรถ Minor Change อยู่ คันนี้เป็น Minor Change แล้วจริงๆ หลายๆ คนที่ติดตาม เจ็ดสิบ อยู่นะครับ จะบอกว่าดูหน้าตามันคล้ายๆกันแต่จริงๆ in detail ด้านหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากพอสมควรจริงๆนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับมีเปลี่ยนอะไรบ้างมาดูนะครับ มีในส่วนของไฟ แอล อี ดี strip แบบนี้ ซึ่งตัวก่อน Minor จะเป็นชื่อรุ่นย่อย สองจุดห้าจี นะครับ ไฟหน้าแบบเนี้ยจะอยู่ในรุ่นท็อปพรีเมียมด้วยที่เป็นไฮบริดแล้วปรับเบาะหลังด้วยไฟฟ้า มีมาเหมือนกันนะครับ ข้อแตกต่างเดียวคือเส้นนี้นะครับไฮบริดจะเป็นโครเมียม แต่เนี้ยจะเป็นสีเทาด้านๆ กระจังหน้าตรงนี้เปลี่ยนไปหมด อาจจะดูคล้ายแต่ไป in detail จริง ๆ ต่างมากนะครับ ตัวยางเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนเป็นรุ่นเดิม ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า เอ ที่เป็น Turanza ฝั่ง Comfort รุ่นบนๆแล้วนะครับของ Bridgestone เพิ่งเปลี่ยนมาเดือน สอง เพราะฉะนั้นใช้ได้ยาวๆแน่นอน มาดูสภาพภายในได้สลูปได้ wireless charge จอกลางจาก เจ็ด นิ้วขยับเป็น แปด นิ้วแล้ว support Android Auto Apple CarPlay แล้ว จอ ที เอฟ ที ตรงกลางที่เป็นเรือนไมล์ไซส์ใหญ่ขึ้นจาก สี่ นิ้วขยับเป็น เจ็ด นิ้วโดยประมาณ สวยงามมากๆ น่าใช้มากๆจริงๆ Camry เนี่ย practical เรื่องที่นั่งด้านหลังมากๆ ผม ร้อยแปดสิบหก โดยประมาณยังเหลือพื้นที่ legroom แบบนี้ เปิดออกมาจะเจอช่องสอดไม้กอล์ฟหรืออะไรก็ได้สอดของยาวๆมาได้ ช่องนี้เปิดได้นะครับ และอีกหนึ่งจุดที่ต่างมากๆในรุ่น สองจุดห้าจี vs กับ สองจุดห้า Premium ที่เป็น Minor Change คือ แอล อี ดี ด้านหลังตรงนี้จะครบแล้วเหมือนตัวท็อปแล้ว ซึ่งก่อนหน้า Minor Change เนี่ยจะมีแค่เส้นด้านบน อันนี้สวยขึ้นเยอะมากจริงๆ มาดูฝาท้ายนะครับ มีสปริงผ่อนแรงขึ้นให้คล้ายๆไฟฟ้า แต่ไม่มีไฟฟ้านะ แล้วข้างหลังเก็บของได้เยอะๆแบบนี้ สุดมือครับ เจาะลึกเข้าไปเลยนะครับ รอยหินดีดแบบนี้ผมไม่อยากเก็บถ้ารับได้ ไปต่อเถอะ เพราะสีมันเดิม Original Paint แล้ว เจ็ดสิบ เป็นรถที่มีมัดกล้าม มีลายเส้นชัดเจน คันนี้เป็นเครื่อง ดี โฟร์ เอส แล้ว สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ต่างจังหวัดผมว่าทำได้จริง ๆ เป็นตัวเลขที่ทำได้จริง ๆ แบบไม่ต้องเกร็งเท้าวิ่งไปตามสภาพถนน สนใจติดต่อ Carly ทุกช่องทางที่คุณสะดวกครับ